บูรณะ ไว้ใช้คุ้มค่า สร้างมา จวบถึงสมัย ชำรุดทรุดโทรมเกิดได้ร่ำไป ร่วมแรงร่วมใจ ซ่อมไว้ได้ความ ขอนับน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุข ความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาดีๆ หกนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ สำหรับเช้าวันนี้นั้นเป็นเช้าของวันเสาร์ที่สิบหก เดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันนี้เป็นวันตรงกับวันแรมเจ็ดค่ำเดือนเก้า ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดีเริ่มต้นตั้งแต่เช้าพร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันวันนี้มีโอกาสได้ปรารภพบกับญาติโยมในเวลาเช้าของวันใหม่ ส่งพระสงฆ์ไปรับบาตรยามเช้านะช่วงนี้พระสงฆ์เยอะนะก็แบ่งกันไป สายตลาดนั้นห้ารูป เป็นหลักนะสำหรับญาติโยมทุกท่านท่านก็ได้ใส่บาตร ด้วยความผาสุกอิ่มเอมโดยทั่วกันเพราะว่าพระเยอะๆเดินเป็นทิวเป็นแถวนั้นก็ถือว่า หนึ่งก็เป็นภาพที่ญาติโยมมีความปลาบปลื้มใจ เดี๋ยวนี้จะหาพระที่มาอยู่จำวัดจำวามาปฏิบัติบูชาไม่ใช่ง่ายแล้วคุณโยม มันเกินกว่าวิสัย เพราะเรื่องของการที่เราจะบวชเป็นพระจะชำระกิเลสที่เป็นเครื่องเศร้าหมองทางหัวใจมันไม่ใช่ง่ายแล้ว ทุกวันนี้ก็มีแต่เลือนตารางไปยิ่ง ตามยุคตามสมัยก็มีเหตุมีปัจจัยทำให้นะมีความเสื่อมมีความล้าไป ตามกาลเวลา นั้นทุกอย่างนี้ต้องเป็นบุญเป็นบารมีเป็นความตั้งเจตนาแล้วก็ต้องเป็นอุปนิสัยที่มากมีตั้งแต่ในกาลก่อนนะที่เคยมีตั้งแต่ในกาลก่อน นะส่งผลมาให้ นั้นเรื่องความเป็นพระในปัจจุบันถ้ายิ่งอยู่ในกรอบในขอบในเขตในพระธรรมวินัยยังเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ง่ายคุณโยมที่จะหาได้ ในยุคปัจจุบันนะฉะนั้นสถานที่บางสถานที่ก็ร้างไป นะพระสงฆ์ก็น้อยลงน้อยลง ก็เพราะอย่างนี้นั้นในเรื่องของการที่เราจะต้องจรรโลงพระศาสนานี่ก็ต้องเป็นการร่วมด้วยช่วยกันนั้นญาติโยมเองก็ต้องคอย ประคับประคองนะ เกื้อกูลกันไปเนี่ยบางคนถึงขั้นเสียสละนะพรรษานี้ฉันบวชแกเป็นลูกทายก อีกพรรษาหนึ่งก็เออแกมาบวชฉันเป็นทายกสลับกันบวชเฝ้าวัดนะคุณโยมมันถึงขนาดนี้นะ คือเพื่อไม่ให้วัดมันเสื่อมไป เพราะว่าบางที่เนี่ยเราสร้างมาเนี่ยสมัยหนึ่งก็อาจจะรุ่งเรืองมากมีแต่พอปัจจุบันนี้ก็อาจจะเสื่อมโทรมทรุดไปที่นี่ก็เหมือนกัน สมัยหนึ่งก็ทรุดโทรมเสื่อมไปตามกาลเวลาหลายปีติดต่อกันนะเพราะว่าไม่สามารถจะดูแลได้อย่างทั่วถึง ครูบาอาจารย์เองก็มีหลายสถานที่ที่ต้องคอยดูคอยแล นะนั่นก็ไม่ใช่ง่ายในการที่จะรักษา งั้นเมื่อเรามาถึงในปีก่อนหน้านี้ก็ มาเริ่มต้นในการพัฒนานะคือพิจารณาก่อนแล้วก็พัฒนา งานการที่เราจะได้บูรณะนะสถานที่ที่เก่าคำคล้าหรือเสนาสนะที่เก่าคำคล้าหรือแม้กระทั่งบางที่ต้องจำเป็นต้องรื้อก็ต้องรื้อไปถ้าพังลงมานะก็รื้อออกไป ทุกวันนี้ก็จึงได้นะงดงามขึ้นมาเพราะว่ามีการดูแลมีการบำรุงมีการรักษามีการพัฒนาต่อเนื่อง จึงนะสามารถจะใช้ประโยชน์ได้ ถ้าทิ้งร้างก็หมดกันก็ยอมทุกอย่างนะในโลกนี้มันก็เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องเตรียมใจและก็ทำใจ เพราะบางที่บางทางก็เกินกว่าวิสัยเนี่ยที่จะดูแลกันไหวนะฉะนั้นบางวัดเนี่ยร้างรกแล้วก็เลอะแล้วก็เละนะมันก็ไปตามวาระ วันนี้จึงยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าบูรณะไว้ใช้คุ้มค่า สร้างมาจบถึงสมัยชำรุดทรุดโทรมเกิดได้ร่ำไป ร่วมแรงร่วมใจ ซ่อมไว้ได้ความ ฉะนั้นอะไรที่พอจะซ่อมได้อะไรที่พอจะยื้อได้อะไรที่พอจะบูรณะเอากลับมาทำประโยชน์ได้ก็ควรจะทำถ้ามันยังพอไหวนะ คือได้สร้างใหม่ไม่คุ้มนะคุณโยม ในเรื่องตัวเลขในเรื่องเสนาสนะด้วยตัวเลขด้วยเหล่านี้ ด้วยทีมช่างบ้างละด้วยวัสดุอุปกรณ์บ้างละด้วยการใช้งานบ้างละเราก็ต้องพิจารณาให้ดี <coughs> เพราะเรื่องการสร้างในยุคสมัยต่างกันในก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่นะมันไม่เสมอเสมือนกัน ศาสนาเราเนี่ยเคยเป็นยุครุ่งเรืองมาก นะยิ่งใหญ่นะเป็นศาสนาที่คนโอ้หลั่งไหลนะประชาชนทั้งหลายก็ตั้งใจปฏิบัติกันเต็มที่สวดมนต์ภาวนาเจริญปัญญาเป็นบารมีบุญทานการกุศลใดนะรุ่งเรืองนะ ทำบุญทำทานกันโอ้เต็มที่ นั่นคือยุคหนึ่ง พอการเวลาแปรผันมาก็เรื่องการเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะแล้วก็เรื่องของการที่เราเห็น ความเสื่อมที่เกิดขึ้นจากกิเลสตัณหาทั้งหลาย ในเรื่องความหย่อน เรื่องความหย่อนยานที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติก็จืดจาง ลงไป การที่เราเห็นมรรคเห็นผลนั้นยังดูห่างไกลจริงๆนั้นมันอยู่ใกล้ปลายลมหายใจเท่านั้นเอง ฉะนั้นคนเราก็เลยห่างวัดไปด้วยอายุขันอายุไขด้วยสภาพร่างกายด้วยนะ คือจากยุคหนึ่งเรารุ่งเรืองเรามีความแข็งแรงเรามีความนะแก้วกล้าจะเข้าวัดเข้าวาเนี่ยมันพร้อมทุกด้านนะ ไปได้เต็มที่ แต่พอมาถึงปัจจุบันโอ้โหชราภาพมากมีคุณโยมจะขยับเขยื้อนเคลื่อนที่สักทีเนี่ย โอดโอยนะคุณโยม ลูกก็โอยนั่งก็โอยแหละนอนก็โอยแหละนี่มันเป็นซะอย่างนี้ ฉันจะมาอีกทีก็ตอนใส่ใส่หีบมานะหรือนอนมานะว่า ฉันบูรณะไว้ใช้คุ้มค่าในทางกลับกันในส่วนของสิ่งที่เราพยายามประคับประคอง ดูแลในเรื่องเสนาสนะที่ได้สร้างกันมาตั้งแต่ในกาลครั้งนั้นเนี่ย <coughs> ก็รักษาไว้ ให้เกิดประโยชน์มาจนถึงปัจจุบันในสมัย เพราะถ้าเรารื้อเราถอนเราทิ้งเราทุบเราทำลายไปมันก็หมดอะ บางที่เขาอนุรักษ์ไว้นะ แล้วก็เป็นเสน่ห์ด้วยนะคือมันเป็นศิลปะในยุคนั้นๆเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึก นะครับเนี่ยพยายามบูรณะของเก่าผสมของใหม่เสริมเข้าไปคือเราใช้ในยุคของเราก็แบบนี้ ของเดิมที่เขาสร้างมารูปแบบโครงสร้างที่อย่างดีเราก็ต่อเนื่องไป เนี่ยอย่างงานศาลาแสดงธรรมหลังนี้เนี่ย เราตั้งใจในการที่จะพลิกฟื้นขึ้นมาสืบเนื่องจากว่า นะก็ทำประโยชน์ได้ เพียงแต่ว่าในสมัยหนึ่งในยุคหนึ่งเขาอาจจะชอบในคนละสไตล์ แต่ภาพรวมในการใช้งานก็เสมอเสมือนกัน ที่เป็นลานโค้งมีหลังคาคลุมมีทรงไทยเป็นจั่วไว้ ในเรื่องของการบูรณะนี่ก็ต้องไล่มาตั้งแต่ทรงไทยเลยคุณโยม เนี่ยนี่เราก็ทำหลังคาเสร็จไปแล้วซึ่งหลังคาก็ได้มาจากญาติโยมร่วมด้วยช่วยกันในวันที่เราจะทำบุญวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมในวันอาทิตย์สิ้นเดือนนี้นั้นท่านก็ร่วมกันมาคนละพันละพันละพัน ในเรื่องแผ่นหลังคาทั้งหลายทั้งค่าแรงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆก็ค่อยๆทยอย <coughs> รีบเร่งในการเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงให้เร็วไวเหตุผลก็เพราะว่างานตกแต่งภายในจะได้เข้าได้ ถ้าเราไม่เปลี่ยนหลังคาซะก่อนไม่ซ่อมซะก่อนก็ อะไรมันก็ทำต่อไม่ได้ก็อย่างไฟก็เข้าไม่ได้ฝ้าก็เข้าไม่ได้ <coughs> สีก็ไม่ต้องพูดถึงเลยสีในสุดท้ายสุดละ ฉะนั้นพอเราเปลี่ยนหลังคาได้ก่อนนะเมื่อวานฝ่ายทีมฝ้าก็มาทำเพดานเดี๋ยววันนี้ก็ก็มารุม สามวันก็น่าจะเห็นภาพรวมหมดละ ในเรื่องของเป้าหมาย เพราะในเรื่องของโครงสร้างต่างๆเราก็ดูนะดูความเรียบร้อยดูขั้นตอนดูกระบวนการในการทำงานไป พอฝ้าเสร็จนะวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวฝากช่างไฟมาติดแสงสว่างให้ก่อน <coughs> จะได้ใช้งานก่อนนะส่วนช่างสีเนี่ยมาสุดท้ายคุณโยมคือสีเนี่ยสวยตอนจบ นะให้เขาทำให้เสร็จเรียบร้อยทุกรูปแบบที่เราวางแผนไว้แล้วก็ค่อยมาเก็บงานไป นั้นในส่วนของศาลาหลังนี้ก็พลิกฟื้นขึ้นมาเดิมทีเขาไม่มีรั้วรอบขอบชิด นะสุนัขก็นอนเต็มไปหมดมาจากบ้านโยมนะไม่ใช่มาจากที่นี่นะมากันกลางค่ำกลางคืนไม่รู้จากไหนจากไหนก็มานอนก็คงนึกนะศาลาสร้างมาเป็นล้าน นะก็คงสุขีนะได้นอนบนศาลามูลค่ามากมี นะดังนั้นในเรื่องนี้ก็ต้องป้องกันนะสุดท้ายก็เลยได้รั้วรอบขอบชิดเป็นรั้วสแตนเลสนะมีบันไดมีราวจับเรียบร้อยครบเดี๋ยวคงจะเริ่มมาติดพรุ่งนี้แหละ สามวันก็น่าจะแล้วเสร็จสำเร็จด้วยดี งั้นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมโยมจะได้มาเห็นศาลาหลังนี้ที่ถูกบูรณะแล้ว เนี่ยคือพร้อมใช้แต่ยังไม่ได้สวยสุดนะนะสวยสุดต้องหลังกฐินไปแล้ว เพราะว่างบประมาณเราก็ทยอย ค่อยๆทยอยพัฒนาไปเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังไม่ได้มีเจ้าภาพใหญ่เนี่ย หลังนี้ไม่มีใครจองเป็นเจ้าภาพใหญ่เพราะว่าเป็นหลังที่เรียกว่าท้ายๆแล้ว คือหลังหลักเนี่ยแต่ละหลังก็จะมีประธานอุปถัมภ์แสนสองแสนอย่างเนี้ยเขาก็เกื้อกูลให้แต่ว่าหลังนี้ไม่มีก็ยังอธิษฐานจิตหันใจยังไม่ได้เจอใครที่จะเป็นพระผู้ใหญ่ใจบุญขนาดที่ว่ารับอุปถัมภ์เลยนะอันนี้ยังไม่มี นั่นเป็นวัตถุประสงค์กฐินทานด้วยปีนี้ แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องของการหาประธานก็ดีหรือการที่จะบูรณะในเรื่องงบประมาณที่เราจะต้องหาเนี่ยอันนี้สำคัญก่อนก็คือการนะค่อยๆทำไปทีละขั้นทีละตอน อันนี้เป็นส่วนสำคัญ ฉะนั้นวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมเราก็นิมนต์พระสงฆ์เก้าวัดนะมาทำบุญฉลององค์พระพุทธประธานที่เราทำสีเสร็จเรียบร้อยบูรณะครบนะทั้ง พระโมคคัลลาพระสารีบุตรด้วยนะก็ จะได้งดงามแล้วก็สมกับที่เรามุ่งหมายคือใช้งานได้ก่อนเลยนะ พอพระประธานเสร็จนะเพดานเสร็จไฟเสร็จพระประธานเสร็จเนี่ยเดี๋ยวให้เขามากลิ้งสีเพดานก่อนแล้วก็ทำสีในส่วนที่เขาทำได้แล้วที่เหลือเว้นไว้ก่อนยังไม่รีบร้อนอะไร เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ในการใช้งานได้ ก่อนที่จะลุยกันต่อไปในเฟสต่อไปในการพัฒนา ฉะนั้นพอเราได้บูรณะขึ้นมาของที่ไม่ได้ถูกใช้ก็ถูกใช้ ของที่นานๆใช้ก็ใช้ทีๆได้เพราะว่ามันคุ้มค่า แล้วก็เป็นโอเพนแอร์ด้วยแล้วก็ได้รับลมธรรมชาติพัดไปผ่านมาฝนฟ้าตกลงมาก็ไม่มีผลอะไรเพราะว่าอยู่ในอาคารที่มีหลังคาก็อยู่ อาจจะสาดก็หลบเอา มีสาดบ้างถ้าลมแรง งั้นในเรื่องเหล่านี้เราก็ทำเราไว้ <coughs> เป็นการพัฒนาเพื่อใช้ประโยชน์ ยาวไกล ถ้าสร้างใหม่ก็ไม่ไหวหรอกโยมเรื่องพวกนี้นะเดี๋ยวนี้เนี่ยเรื่องการจะปลูกสร้างสิ่งใดก็ตามที ตัวเลขหลักล้านสองล้านสามล้านเดี๋ยวนี้มันไม่ได้คิดว่าจะหาได้โดยง่ายเลยโยมมันไม่มีทางเลยที่จะหาได้โดยง่าย งั้นเรามีอย่างไรเราก็พัฒนาปรับปรุงซ่อมใช้อย่างนั้นประโยชน์จะเกิดขึ้นครบครัน สมในที่มุ่งหมาย เพราะเรื่องความชำรุดทรุดโทรมความเสื่อมความโทรมมันเป็นเรื่องปกติทุกวัดนะคุณโยมไม่ว่าวัดใด สร้างมานานยาวไกลเป็นสิบสิบปีนะมันต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดา งั้นเราร่วมแรงร่วมใจกันค่อยๆช่วยกันฟื้นฟูปรับปรุงดูแล ในส่วนที่พอแก้พอไขได้นะ คือไม่ถึงขนาดโอ้โหต้องเอาซะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไม่ได้นะ ที่เราทำเนี่ยเราทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคือที่เป็นของเดิมดีก็เก็บไว้นะรักษาไว้ยังพอใช้งานได้ก็อยู่ใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นเรื่องของหลังคาเปลี่ยนใหม่ในโซนที่เป็นทรงไทยแล้วก็เรียบร้อยด้วยดี <coughs> ส่วนหลังคาเดิมที่เป็นหลังคากระเบื้องยาวกว้างใหญ่โอ้โหคุณผู้ชม เฉพาะหลังคานี่ก็ไม่รู้กี่แสนแล้วนะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนแผ่นที่เสียแผ่นที่ร้าวแผ่นที่แตกเท่านี้ <coughs> จ้างเขาขึ้นไปเปลี่ยนให้หมดแล้ว ก็เรียบร้อยด้วยดีก็ใช้งานได้ต่อไป เริ่มถึงในส่วนของตกแต่งก็มีฝ้าเพดาน ก็ทำเฉพาะส่วนพระประธานแค่นั้น <coughs> เพื่อใช้ ส่วนอื่นก็ปล่อยตามธรรมชาติโยมปล่อยเห็นท้องกระเบื้องไปก็สวยงามเป็นแบบคลาสสิกนะอันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ไม่ต้องใช้ไม่ใช่เดี๋ยวจะเหมือนโรงแรมไป ถ้าเราใส่ฝ้าหมดเลยนะทั้งหมดทั้งมวลขาวใส่ดาวแล้วโอ้โหมันจะเป็นโรงแรมไปแล้วก็จะไม่ใช่รูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์แหละนะมันก็จะหรูเกินไปมันก็ไม่ควรขนาดนี้เอาแค่พอสมควรนะอย่างพอเห็นหลอดนีออนบ้าง พอเห็นท้องกระเบื้องบ้างพอนั่งภาวนาไปในรูปแบบที่มันเป็นธรรมชาติบ้าง ก็ผสมผสานกันนี่แล้วก็ประหยัดงบประมาณด้วยนะ ในเรื่องพวกนี้นั้นเราทำอะไรก็ตามทีก็ต้องดูงบที่มีให้เหมาะควร คือไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใช่จนโอ้โหก่ายหน้าผาก บางคนนี่บางวัดนี่ผูกคอตายหนีหนี้นะเพราะว่ามันหนักเอาไม่ไหวจ่ายไม่ไหว ถ้าไปคาดหวังกับตัวเลขว่าจะได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วพอถึงเวลามันไม่ได้ขึ้นมาแล้วจะทำอย่างไรใช่ไหม ทุกอย่างเราก็ต้องดำเนินการสิ่งใดก็ต้องดูให้มันเป็นไปตามความเหมาะควร ฉะนั้นเมื่อร่วมแรงร่วมใจซะแล้วก็จะบูรณะสำเร็จ <coughs> ต้องอาศัย การ สามัคคีกันทีละขั้นทีละตอนอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมงาน ในส่วนของวันที่สิบสี่กันยายนยอมวงปฏิทินไว้สิบสี่กันยายนก็จะเป็นการได้เทศน์มหาชาติภายในจบวันเดียวแล้วก็เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะ ก็ตั้งใจนะรักษาประเพณีอันดีงามไว้ในส่วนนี้แล้วก็เปิดให้เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์นั้นได้รับเป็นประธานอุปถัมภ์ ห้าพัน บาทปีนี้นะ ปัจจัยที่ได้มาทั้งสิบสามกันนี้ก็จะได้มาชำระในเรื่องของการบูรณะ นะผนงผนังนะขั้นตอนถัดไปนั้นก็จะได้ผนังบ้างนะงั้นทีละขั้นทีละตอนองค์พระประธานเนี่ยก็ไม่หนักแหละนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเรื่องของการบูรณะก็แล้วเสร็จสำเร็จสมที่มุ่งหมาย เรื่องหลังคาก็อาศัยวันคล้ายวันเกิดสามสิบเอ็ดเดือนสิงหาจบเรื่องหลังคาได้ก็เบาใจ นะญาติโยมทั้งหลายก็มีความตั้งเจตนาในการร่วมโมทนา ในวันทำบุญนะวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาในวันอาทิตย์นะ ก็ถือโอกาสสมโภชองค์พระพุทธประธานแปดสิบนิ้วนะพระพุทธมหาแก้วมณีเนี่ย ก็บูรณะแล้วเสร็จสำเร็จสมในที่ตั้งเจตนาแล้วก็ตั้งใจ งั้นนิมนต์พระสงฆ์เก้าวัดนะเก้าวัดไม่ใช่เก้ารูปนะ <coughs> เก้าวัดก็คือยกวัดมาเลย วันละเก้ารูปเก้ารูปเก้ารูปถ้าท่านมีนะท่านก็ มาพร้อมกับลูกวัดก็นิมนต์ไว้ เพื่อทำบุญเลี้ยงภัตตาหารเพลสักครั้งหนึ่งปีหนึ่งก็ ชวนญาติโยมกันนะแล้วก็เลี้ยงง่ายเดี๋ยวเราไม่ได้สั่งโต๊ะจีนมาเลี้ยงขนาดนั้นเราเลี้ยงกันแบบตามมีตามได้นะคนไหนมาก๋วยเตี๋ยวก็เอาก๋วยเตี๋ยวขึ้นโต๊ะถวายคนไหนมาขนมจีนก็ขนมจีนขึ้นโต๊ะถวาย ไหนมาผลไม้นี่เราได้ผลไม้เมื่อวาน <coughs> แล้วก็มีมอบข้าวสุมอบข้าวสาร แจกให้กับญาติโยมที่มางาน นะก็ดูว่า สมดังที่ตั้งเจตนาไว้งั้นญาติโยมทุกท่านที่มาร่วมกันในสามสิบเอ็ดสิงหาคมวันอาทิตย์ก็ นะถือโอกาสได้ทำบุญเดือนเกิดด้วยจริงๆเกิดยี่สิบแปดแต่ว่ามันไม่ตรงกับวันอาทิตย์ก็เลยนะจัดร่วมกันวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาวันอาทิตย์พอดี ญาติโยมจะได้ไปมาหาสู่กันได้ งั้นหนึ่งปีครั้งหนึ่งก็มีโอกาสนะปีนี้เราก็ทำชิ้นงานเอาไว้ฝากไว้เป็น นะส่ ที่เกิดขึ้นจากการเกื้อกูลการให้ นั้นสุขที่เกิดจากการเกื้อกูลการให้เนี่ยมันคือเอามาใช้เวลาญาติโยมมาใช้งานเนี่ยมันจะง่ายเราก็นอนรับบุญรับกุศลกันไปทุกวัน เพราะว่าญาติโยมเนี่ยเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขาต้องการสถานที่ที่สงบสงัดวิเวกหลีกเร้นภาวนาได้แล้วก็ไม่มีอะไรไปวุ่นวายกับเขา เราก็เปิดศาลาไว้ ทุกหลังนะจริงๆใช้ได้ทุกหลังแต่เพียงแต่ว่าหลังนี้มันจะง่าย มาถึงจอดรถเดินจงกรมเสร็จอ่ามีที่นั่งมีพร้อมทุกอย่างเราทำไว้ให้ครบครัน การปฏิบัติธรรมมันไม่ได้จำเป็นจะต้องในคอร์สเสมอไป <coughs> แต่นอกคอร์สเนี่ยเขาว่างวันไหนเขามาปฏิบัติวันนั้นก็โยม ไม่ใช่ว่าจะต้องรอคอร์สไม่มีคอร์สไม่ได้มาคนจะเป็นคนดีคุณโยมมันไม่ได้เลือกเวลานะ เนี่ยคนจะมารักษาศีลเนี่ยมันไม่ได้รอเวลาไว้เดี๋ยว หาพวกก่อนหาวันก่อน ถ้าหาทั้งพวกหาทั้งวันศีลที่จะรักษาภาวนาที่เจริญก็ไหลไปไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนเลยกลายเป็นความลุ่มหลงแล้วก็ไหลหายไปเลย นะเป็นอย่างนั้นคือไม่ได้ทำสักทีอย่างนั้น แต่ของจริงคือมันพร้อมก็ทำเลยคุณโยมนะพร้อมก็มาไม่ต้องรอใคร เวลาเราไปคนเดียวเราไปชวนใครไปใครเขาจะไปกับเราถูกไหมเธอฉันจะย้ายภพย้ายภูมิแล้วนะฉันจะไปสวรรค์แล้วฉันจะไปสู่ภพภูมิหน้าแล้วเธอไปกับฉันไหมใครจะมายอมบอกเออไปก่อนเลยไปก่อนเลย เนี่ยไปเคลียร์พื้นที่ไว้เดี๋ยวฉันอยู่กับฉันก่อน ยังไม่มีเวลาว่างเดี๋ยวให้มันถึงเวลาแล้วค่อยตามไปมัน <coughs> บางคนก็ขนาดเก้าสิบแล้วยังไม่อยากตามไปเลยร้อยหนึ่งก็ยังไม่อยากตามไปด้วยซ้ำไปเพราะว่าให้ไปก่อนเลยว่างั้นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมนุษย์เรา งั้นไปไปคนเดียวกันอยู่นั้นเราก็ต้องมาทำบารมีของเราอย่าไปต้องพะวงว่าจะต้องมีพวกมีเพื่อนมามันคนเดียวเดี๋ยวหาดาบหน้าก็ได้ เพราะการปฏิบัติมันอยู่ที่เราตั้งเจตนา ในการไขว่คว้า ทางบุญกุศลไว้ ฉะนั้นในเรื่องการซ่อมบำรุงรักษาแล้วก็ดูกิจกรรมเนี่ยกิจกรรมต่างๆที่เราน้อมนำทำไว้ ก็เป็นการรวบรวมกำลังของญาติโยมนะมันเป็นอานิสงส์หนึ่งก็คือรับตรงเช่น <coughs> บางคนรับนะเรื่องของไฟอย่างงานไฟเนี่ยเขามียมยศ รับงานแสงสว่างให้เขาก็จัดซื้อจัดหาให้เราเรียบร้อยตามที่เราแจ้งไปก็ได้มาหมดเลยนะทีนี้เดี๋ยวก็จะติดวันพรุ่งนี้แล้ว อันนี้เรื่องของงานไฟ ฉะนั้นถ้ามีเจ้าภาพแล้วเราก็ใส่เลยนะจับใส่จับใส่ ก็เรียบร้อยสมดังที่เราตั้งเจตนาเพราะว่านะเราวางแผนไว้แล้วนี่คือศาลาหลังนี้ เริ่มถึงในส่วนของงานอื่นๆที่เราตกแต่ง <coughs> เพราะเดิมทีเขาก็ มีความทรุดความเสื่อมไปตามกาลเวลา เริ่มถึงฝนมันสาดด้วย พอฝนมาก็สาดเข้าทุกพื้นที่เพราะว่าเป็นแบบ Open Air นะงั้นเราทำผนังสักด้านหนึ่งเพื่อป้องกันฝนสาดแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้นานปี เริ่มถึงในส่วนองค์พระปฏิมาเนี่ยพอเราทำฝ้า <coughs> ในส่วนนี้นกก็จะเข้ามาทำรังเหล่านี้ไม่ได้แหละ เพราะเราคอยดูคอยแล <coughs> แล้วเมื่อสร้างบูรณะเสร็จแล้วพระสงฆ์ก็รับผิดชอบดูแลเช็ดถูทำเป็นข้อวัดปฏิบัติไปตัวนี้เราทำเสร็จหมานอนทำเสร็จหมานอนมันก็ ไม่ได้ประโยชน์อะไรเละด้วยนะฉะนั้นก็รอเวลา ที่จะป้องกันในเรื่องเหล่านี้นะพอถึงวาระที่เราเรียบร้อยพร้อมใช้งานทีนี้แล้วก็งดงามมากมีญาติโยมจะไม่เห็นกันนะในหลังนี้เพราะว่าเป็นหลังที่มีเสน่ห์ของตัวเขาเองนะ คือตัวหลังนี้เองเขาก็มีเสน่ห์ นะเพราะว่าคนโบราณโบราณเขาก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ แต่เรื่องของการสร้างมันเป็นเรื่องที่ง่ายคุณโยม <coughs> สำคัญคือเรื่องรักษา เรื่องบูรณะ เรื่องรักษาดีว่าวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนานาที่เขานำมาใช้เนี่ยมันมีอะไรอยู่คือมันเปลี่ยนกันได้หรือมันซ่อมบำรุงกันได้ก็เลยรอดตัวถ้าเกิดไปเจอบางวัดบางวาที่ไม่มีความสามารถหรือไม่มีปัญญาที่จะซ่อมไหวเนี่ยคือมันคนละยุคคนละสมัยแล้วก็ช่างไม่มีแล้วเนี่ยโยมก็คิดเอาละกันว่าจะพังเละเทะกลายเป็นซากปรักพังเช่นไรเพราะมันไม่มีใครซ่อมได้ หรือมูลค่าก็สูง บางวัดเนี่ยแค่เขาซ่อมหน้าบันอย่างเดียวยี่สิบล้านอย่างเงี้ยคุณโยม สร้างโบสถ์ได้เป็นหลังๆเลยเฉพาะแค่บางที่เพราะเขาสร้างกันโอ้โหสมัยนั้น สมัยนั้นก็คงจะรุ่งเรืองมากเนี่ยบางวัดบางวาเนี่ยงานทาสีก็เป็นล้านๆแล้วนะเฉพาะแค่ทาสีไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะแค่ซ่อมบำรุงทาสีเนี่ยเงินล้านเงินแสนก็หายวับเป็นฉับพลันเลย ก็เพราะมันมากมีในเรื่องตัวเลขทั้งนั้น งั้นตอนสร้างมันง่ายแต่ตอนบูรณะเนี่ย <coughs> แล้วความเก่าเดี๋ยวนี้มันมาเยือนเร็วซะด้วย ความเก่าเดี๋ยวนี้มันมาเยือนเร็วซะด้วย เนี่ยเพราะว่า ความร้อนความเลอะความเปรอะความเปื้อนเกิดขึ้นทุกวันยิ่งเราไม่ได้รักษาไม่ได้ดูแลไม่ได้ป้องกันแล้วก็ เสื่อมเร็วมากคุณโยม ไม่เกินสามปีนะคุณโยมสามปีห้าปีเนี่ยก็กรอบหมดแล้ว สภาพของอาคารสถานที่ในการใช้งาน เนี่ยฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะบอกว่าสร้างทีเดียวอยู่ได้ร้อยปีเนี่ย การันตีไม่ได้หรอกคุณโยม มันการันตีไม่ได้ งั้นเอาแค่ว่าทำทุกวันดูแลทุกวัน เนี่ยบางวัดเนี่ยเขาสร้างโบสถ์ไปร้อยกว่าล้านคุณโยมไปเจอมาที่ตอนไปปฏิบัติธรรมนะร้อยกว่าล้านทุกวันนี้ก็เป็นที่อยู่ของนกหนูไปเพราะว่ามันไม่มีคนเอาไปทำอะไรได้ สร้าง ตอนสร้างมันง่ายตอนที่จะไปถูไปกวาดไปทำไปปีนไปป่ายเนี่ย มันยากเลยมันไม่มีทางเลยเนี่ยจนที่สุดก็กลายเป็นที่อยู่ของนกไป อาศัยกันไปเนี่ยก็เละอย่างร้อยล้านก็เละนะอย่าไปนึกว่าร้อยล้านจะอยู่ได้ เนี่ยแล้วอุปกรณ์ต่างๆที่เขาใช้กันมันก็มีความเสื่อมความทรุดไปเป็นธรรมดา งั้นนี่คือบูรณะเนี่ยไว้ใช้คุ้มค่างั้นถ้าเรามีปัญญาเก็บของเก่ามารักษามาทำมาดูมาแลให้ ก็จะเกิดประโยชน์นะเป็นคุณูปการในเรื่องการปฏิบัติสืบไป ใครไปใครมาก็เออ หลังนี้เห็นแล้วก็ชื่นใจเลยบูรณะกลับมาใช้งานใหม่ของเดิมมันก็เสื่อมสภาพไปก็เสียดายนะใครมาก็เสียดาย เราเองก็รอเวลาถ้าไม่เสร็จศาลาเจริญกุศลก่อนนะมาหลังนี้ไม่ได้คุณโยม ที่นี่เราทำงานกันเป็นเรื่องๆทำเป็นหลังๆทำเป็นจุดๆทำเป็นที่ๆนะนั้นก็โมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านที่ได้เข้าใจ ในเรื่องเหล่านี้เพราะว่าการอยู่ในวัดในวาเนี่ยมันต้องมีการพัฒนาสองส่วนหนึ่ง พัฒนาที่อยู่อาศัย สองพัฒนาผู้อยู่อาศัย มันมีทั้งที่อยู่แล้วก็ผู้อยู่ทั้งสองอย่างควบคู่กันไปเราจะเอาแต่ว่าโอ้โหที่อยู่อาศัยไม่สนใจเลยปล่อยรกเลอะเปื้อนจะเอาแต่คนนะพัฒนาแต่คนอย่างเดียวเลยแล้วมันจะไปคนกันตรงไหนมันจะไปใช้อะไรกันได้มันก็ยาก นะมันจะพัฒนาในเรื่องจิตใจคนมันก็ต้องเออมีที่ให้เขา รองรับพร้อมที่จะได้พัฒนาจิตใจคนได้ต่อไปในภายภาคหน้า งั้นพัฒนาที่อยู่อาศัยเสร็จก็พัฒนาผู้อยู่อาศัยมันเป็นของคู่กัน <coughs> อย่างเราได้ศาลา เจริญกุศลมาแล้วก็พัฒนาในรูปแบบของการทำวัดทำวาปฏิบัติกันได้นั่นคือส่วนหนึ่งแต่นั่นเป็นระบบเครื่องปรับอากาศที่เราใช้งาน งั้นพอเวลาที่ลมข้างนอกเย็นสบายเรากลับไปนั่งอยู่ในเครื่องปรับอากาศที่เราใช้งานมันก็เสียของคุณโยมเสียประโยชน์เสียโอกาสของอากาศที่ได้มา งั้นพอเรามีแบบ Open Air อย่างนี้ก็สบายอุราใช้งานได้สองฝั่งถ้าร้อนหลบเข้าร่มไปหาแอร์ได้ ถ้าเย็นถ้าหนาวก็ออกมาสู่ลมธรรมชาตินี่เป็นอย่างนั้น งั้นเราจึงตั้งใจทุ่มเทในการพัฒนา ให้เกิดประโยชน์ โดยการต้องรวบรวมนะกำลังของญาติโยมทั้งหลายการรวบรวมกำลังก็มีหลายรูปแบบหนึ่งบุญกฐินปีนี้เราก็มีวัตถุประสงค์คือปัจจัยของญาติโยมเนี่ยที่ร่วมบุญมามันมีที่ไปเนี่ยมันไม่ได้เอามาเก็บไว้ไม่ใช่เหมือนทางข่าวที่ก็มีร้อยล้านมีสิบล้านยี่สิบล้าน เราไม่ได้เอามาเก็บแบบนั้น เพราะเรามีกรรมการมีผู้ดูแลมีผู้นะพิจารณา งั้นทุกอย่างก็ต้องให้เป็นไปตามความเหมาะควรนี่เรามีวัตถุประสงค์ส่วนที่ซื้อที่ก็เตรียมไว้สำหรับซื้อที่ส่วนที่จะต้องบูรณะศาลาก็ทำไว้เรื่องบูรณะศาลาน้ำไฟต่างๆนั้นนะเราก็ต้องกันตัวเลขเอาไว้ ฉะนั้นปัจจัยมันมีพร้อมที่เราจะต้องดำเนินการเราก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปแต่ถ้าปัจจัยมันไม่พร้อมขึ้นมาคราใดมันก็ต้องโฮไว้ก่อน หยุดไว้ก่อนพักไว้ก่อนอะไรที่มันยังไม่ถึงเวลาก็ เอาที่มันจำเป็นจำเป็นก่อนก็ย้อนกลับลงมา นั่นเป็นเรื่องบุญกฐินสิบสองตุลาคม นะที่เราเตรียมไว้ ให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้มาร่วมกัน นะปีหนึ่งก็สามัคคีครั้งหนึ่ง เดี๋ยวก็ครบสามเดือนไตรมาสวันที่เจ็ดตุลาคมออกพรรษาแล้ว เดือนหน้าอีกเต็มเดือนแล้วก็หมดแล้วนี่ก็เข้ามากลางเดือนสิงหาแล้ว ฉะนั้นในเรื่องของงบประมาณเราก็อาศัยเนี่ยเทศบ้างสวดบ้างก็มาลงในเรื่องของศาลา ฉะนั้นในเรื่องของปีนี้เราเปิดจองนะญาติโยมที่มีความตั้งเจตนานะเป็นเจ้าภาพกัน มหาชาติสักกันหนึ่งนะบูชากันมีสิบสามกันกันละ ห้าพัน บาทปีนี้เพราะว่าปัจจัยสี่ที่จะนำมาก็คือถวายองค์แสดงธรรมด้วยก็คือพระในวัดด้วยแล้วก็ สาธมิกที่คุ้นเคยกันด้วย นะที่ท่านสามารถที่จะนำพาให้เกิดความเรียบร้อยในเรื่องของกิจกรรมนี้ได้ หนึ่งวันจบตั้งแต่เช้านะสิบสี่กันยายนวันอาทิตย์เช่นเดียวกันเราก็ตั้งใจ ท่านญาติโยมมีโอกาสก็น้อมนำนะบูชาไว้ตั้งแต่กันที่หนึ่งถึงกันที่สิบสามกันที่สิบสามมีเจ้าภาพแล้ว ก็เหลือกันที่หนึ่งถึงกันที่สิบสองใครจะรับ กันใดก็โมทนาเพราะแต่ละกันเขาก็มีอานิสงส์ของกันนั้นนั้น ปีที่แล้วเราก็ร่วมกันนะปีที่แล้ว เก้าพัน เพราะเรารวบรวมปัจจัยไว้ ในการที่จะพัฒนาในส่วนของ ปีที่แล้วเราจะทำสำนักงาน นะเป็นสำนักงานวัด พอเราจะจดทะเบียนเป็นวัดในอนาคตการถัดไป เมื่อเราทำทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยเรื่องการขยับขยายเป็นความมั่นคงสืบไปเนี่ยเราก็ต้องทำอย่างยังไงก็ต้องทำให้มันเป็นความมั่นคง เนี่ยเพราะว่าทุกวันนี้เราก็นะพยายามเดินหน้าในสู่เรื่องของการพัฒนา ไปสู่นะความเรียบร้อยเนี่ยในส่วนของงานพระศาสนาเนี่ย นะผู้คนมาปฏิบัติทั้งนักเรียนก็มาแหละนะผู้คนทั้งฝ่ายนะภาคของนะธุรกิจก็มาเอาทีมงานเอาพนักงานมา ปฏิบัติธรรมที่นี่ฝ่ายทาง ข้าราชการรัฐกิจเขาก็มาปฏิบัติกัน <coughs> นี่ก็มีทั้งฝ่ายประชาชนนะประชารัฐนะประชาชนนะ ก็คือประชาชนของรัฐที่มาอยู่ชุมชนแถวนี้เขาก็เริ่มทยอยเข้ามาปฏิบัติกัน นั้นเราก็ได้หมดเลยทั้งบ้านก็มาโรงเรียนก็มานะผู้บริหารก็มาก็มาใช้ประโยชน์คุ้มค่า ในเรื่องเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไม่มีใครมาเลยภาพก็คงจะปล่อยปละละเลยนะคือไม่มีใครมาเลยก็ไม่ต้องทำอะไรปลูกต้นไม้ตัดหญ้าปลูกต้นไม้ตัดหญ้าอยู่แค่นี้ เพราะว่ามันไม่มีอะไรก็ไม่มีใครมาเราจะไปทำทำไมใช่ไหมแต่นี่ปรากฏว่ามากันทั้งปี เมื่อมากันทั้งปีซะแล้วไอ้เรื่องที่เราต้องมีเสนาสนะอันเป็นที่พักห้องน้ำห้องท่าที่ปฏิบัติธรรมทั้งภายนอกภายใน มันก็ต้องมีเตรียมไว้ นี่เป็นส่วนสำคัญงั้นหัวใจหลัก ของส่วนของภาคปฏิบัติมันจะมีอะไรบ้างอายมหนึ่งที่พักรับรองผู้ปฏิบัติธรรมสองห้องน้ำห้องท่า สำหรับผู้ที่มาพักพิงอาศัยที่ปฏิบัติทั้งในส่วนของอาคารปิดและในส่วนของอาคารเปิดต้นไม้รากไม้ที่ต้องเป็นโคนไม้สำหรับนั่งภาวนาไปนะมีสถานที่เดินจงกรมมีพื้นที่ใช้สอยให้เนี่ยเราก็วางผังไว้เท่านี้เองส่วนกุฏิพระนั่นเราเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ทุกวันนี้เราพร้อม <coughs> ทุกอย่างที่มี ให้ญาติโยมได้มาใช้ เช่นเมื่อทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางลงตัวตามที่เราตั้งใจญาติโยมมาใช้ด้วยมันก็เป็นกำลังใจนะ งั้นปัจจัยที่เราสละไว้เนี่ยที่เรามาร่วมกันพัฒนาสร้างสิ่งต่างๆไว้เนี่ยมันได้ใช้หมดเลย เครื่องเสียงเนี่ยโอ้โหใครเป็นเจ้าภาพนะเครื่องเสียงลำโพงลำโพงไมค์อุปกรณ์แอมนับบุญทุกวันนึงก็โยม ใครเป็นเจ้าภาพระฆังนะหอระฆังที่เราบูรณะกันเคาะกันทุกวันนึงก็โยม เนี่ยเราใช้กันทุกวันอย่างนี้ ทั้งบริขารเองนะจีวรของใช้บาตรไตรที่เรามีก็ใช้กันทุกวันฉะนั้นสถานที่เหล่านี้เป็นสถานที่ที่เราได้รับบุญรับกุศลกัน นะแล้วก็บริวารกฐินปีนี้เราก็ทำแบบเรียบง่ายนะสร้างเก้าอี้กันคนละโหลเสริมไว้สำหรับผู้สูงวัยคือเดี๋ยวนี้ผู้สูงวัยเราจะไปนั่งกราบนั่งไหว้เนี่ยมันไม่ได้จริงๆคุณโยมเห็นสภาพแล้วมันงกงเงินเงินนะนะโยมที่ ยังไม่สูงวัยก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะแต่คนที่เขาสูงวัยแล้วเขาเข้าใจทันทีว่าเอ้ยท่านต้องเตรียมของท่านไว้นะฉันนั่งพื้นไม่ไหวแล้วนะต่อให้ยังไงก็ตามทียังไงก็ต้องขอเก้าอี้สักตัวว่างั้น เราก็เลยอ้าวจัดไปเก้าอี้พลาสติกก็ต้องทำให้มันแข็งแรง ไปนั่งแล้วล้มคลื่นโครมมาแล้วนะคุณโยมไปเจอมาแล้วมันกรอบแล้วมันก็อ่อน อ่าฉะนั้นเราทำให้แข็งแรงรับประกันเก้าปีนะ เราก็เลยสั่งเก้าอี้ประจำยี่ห้อนี้ก็คือยังไม่มีปัญหาเลยตั้งแต่ได้มาวันแรกจนถึงวันนี้เขาแข็งแรงหมดนะ <coughs> ที่เราใช้มาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเรื่องเก้าอี้กรอบเรื่องพังเรื่องทรุดเรื่องขาหักขาแตกไม่มี เนี่ยใช้งานได้อย่างยั่งยืนอันนี้ต้องรับประกันสมใจจริงๆงั้นเรื่องบริวารกฐินเราก็เป็นเก้าอี้ยกโหลกันมีสิบโหลเราสร้างไว้ไม่ได้มากแต่เรามีจำนวนบุคคลที่มาปฏิบัติอย่างสิบโหลเนี่ยก็เพียงพอที่เราจะใช้ เพื่อใช้ประโยชน์ทั้งในส่วนโซนพื้นที่นี้ด้วยนะกิจกรรมใดๆก็ ลงตัวลื่นไหลทุกกิจกรรมงั้นก็ฝากไว้สำหรับ ท่านที่พร้อมที่จะเกื้อกูลกันทั้งในส่วนการที่จะเป็นเจ้าภาพ นะในการ ร่วมกันบูรณะนะศาลาหลังนี้โดยจะเป็นเฉพาะการเทศมหาชาติ จองมาได้แต่เป็นการรวมก็ หยอดไปกันละร้อยสิบสามกัน หนึ่งพันสามร้อย บาทก็ประมาณนี้หรือตามกำลังของเราที่มี ก็อย่าไปกังวลเรื่องตัวเลขมาเอาเที่ยวที่เราพร้อมที่เราจะทำอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วฝากไว้ทุกบุญที่ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เนี่ยศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นเป็นสุขอยู่ดีมีสุขนะทุกวันทุกคนทุกท่านเถินอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมวชันติอายุวโนสุขังพระลังนะก็จะเริญพร